ผมได้ไปดูเขาเล่นสดด้วยนะ
แล้วพี่
ใช่ร้านที่พี่เล่นกับ Sweet Mullet ที่เล่นอยู่ตรงเนี่ยรังสิตเล่นปั๊บตำรวจลงรวบทั้งร้านเลย
อ๋อที่เป็นข่าวนะที่เขาขึ้นไปอยู่บนเวทีนะ
ใช่ ไอ้อันนี้ไปดูจริงจังหวะไปดูแล้วตำรวจลงจริง
โอ้เหรอ
ๆ ด้วย
พี่ไม่น่าไปอ่ะ จังหวะพี่ไปแล้วซวยทั้งร้านนะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยลง
มันลงวันที่คุณไปเลย
พี่จำได้ไหมที่พี่เล่นกับสวิตแล้วตำรวจลงตอนท้ายอ่ะ
ตาลอยเลย
ที่รังสิต
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
คือ
เพิ่งทักตาลอยเลย
กำลังจะชนแก้วกับพี่ต่อเลย แสงแม่งมาเลยแวบแวบแวบพี่ต่อวางแก้วเฮ้ยปิดลุกเว้ย สิ่งที่ผมเห็นคือ character เขาว่ายังแบบดุดันแล้วแบบคือเท่อะผมใช้คำว่าเท่แล้วของแท้
ของแท้
ของแท้
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ในตอนนั้นพี่เอกอยู่อ่ะอยู่อะไรนะโกสแล้วก็
โกส
Sleeping Sheep
กำลังเรียนกำลัง
แล้วพี่ๆทุกคนทำอะไรกันอยู่ พี่นุก
ผมก่อนละกัน
พี่นุก
ผมทำอีกวงหนึ่งครับ มีชื่อวงว่าเพจอัพที่พลแคสเป็น produce ให้ครับ ตอนนู้นเลยนะครับ คือผมกับนนท์เนี่ยเล่น backup ให้น้องตีน่าครับ
โอ้
ย้อนไปอีก
นานไหมครับ
ตีหน้ามือเบสคือไทยปะ
ไทยครับ
ไทย SDF ที่เคย
ใช่ครับ แล้วก็
เริ่มเชื่อมแล้วเริ่มเชื่อมแล้ว
มือกีตาร์จริง ๆ อยู่ SDF เหมือนกัน เตะ
คือพี่เต้
พวกเราจะรู้จักกันหมดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่อย่างนี้มันไม่มีความลับกันแล้วพี่